Baby, I just wanna love who you really are.
โอเคนะครับผมต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และนี่คือรายการ Earthgame TV กับเกมที่มีชื่อว่า The Respawnables โอเคเช่นเคยนะครับ และวันนี้ผมจะมาเล่น snipe กันนะครับผมนะ แล้วก็จะมาแจ้งข่าวเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับว่าพรุ่งนี้ตอน 10 โมงเช้านะครับ จะมีการไลฟ์สดนะครับ เล่นกับช่องมารุตเกมมิ่งนะครับ โอเค อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับนะโอเค คนที่ไม่ว่างมาดูก็ไม่เป็นไรนะครับนะวันนี้ผมจะมาเล่น snipe นะครับ โอ้ยหมุนเลย VS นะครับ มา จะมาดูกันว่า Earthgame TV จะแม่น snipe กันหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือไม่แม่นเลยนะครับ เล่น snipe ไม่เก่งสักเท่าไหร่นะครับสักเท่าไหร่ ก็คือไม่เก่งเลยแหละจบ เราจะมาลองเล่นนะครับ มาลองเล่นดูโอ้ยเปิดปากแตกเปิดปากแตกด้วยอ้าวเอาตายกะจะดักยิงซะหน่อยมันไงกันเนี่ยเฮ้ยโอ้โหปืนระเบิดปืนใหญ่ไม่ใช่ปืนเรียกว่าปืนนะปืนต่อต้านรถถังนะครับหลอยหลังเลยนะครับผม <laughs> ไปหาที่ซุ่มดีกว่าไปที่ซุ่มจัดการพวกมันนะครับ นี่เลยตรงนี้เลยนะครับเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหมาหลอยนะครับไอเด็กใหม่มาจ้าอีมาพอดีเลยบ้าเลยมีหลบมีหลบครับมันมีหลบมันพีกมันพีกมันพีกนะครับมันมีหลบกระสุนแน่แน่แน่ออกมาสิออกมาออกมาโอ้ยยังไม่โดนนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอ้ยิงไม่ก็บอกว่าผมเล่น snipe ไม่เก่งครับผมนะอย่างที่บอกผมบอกว่ามันเล่น snipe ไม่เก่งนะครับเพราะเลยคนขอว่ามาให้ผมอัดหรอกแต่ผมอยากอัดเองนะครับ <laughs> เพราะผมเล่น snipe ไม่ค่อยเก่งนะครับนะโอ้โหหมุนเลยนะครับเจอนี่ทีเนี่ยรู้สึกว่าปืนต่อต้านรถถังมันจะเป็นปืนที่อันตรายนะครับที่สุดในเกมนะครับนี่ลองจากปืนซองผู้ดีมั้งนะครับอะไรวะใครยิงแล้ววะเฮ้ยโดน headshot ด้วยนะครับไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน สายซุ่มตัวจริง ต้องผมเอง ตายห่ากัน2ตัวเลย โอ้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 ปืนนี้ อันตรายนะครับ อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่ง อุ้ยหลบทัน หลบทัน มันตายแล้ว มันตายแล้ว เอา เรามาเจอเจ้าเอ๋มันพอดีเลยนะครับ นี่พวกนี้นี่ อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกัน ออกมาเลย ออก ยิงอะไรของกูเนี่ย มันเห็นผมปะ มันเห็นผมปะ ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน วิ่งมาตรงนี้คนหนึ่งนะครับ โดนหนึ่งนัด เอ้ย เองอย่า เองอย่านะ เราคุยกันได้นะ แต่โดนนะครับผมนะ เสียวนั้นอะเสียวตรงนั้นนะไม่เสียวอะไรหรอกครับ เสียวตรงนั้นอย่างเดียวนะครับ นะ ก็ จะต้องซุ่มนะครับ ในการเล่นสไนป์ต้องซุ่ม ซุ่ม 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 ว่าไง ทำไมมีคนตั้งชื่อว่าจุดวะ มันเห็นไหมนะโดนแล้วนะครับ เอามันตายละ ไม่ต้องละ เฮ้ย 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 ใจเย็น เย็น ตายไปซะ 1-0 นะครับ หมดเวลา มาจะตาหน้าเอาใหม่นะครับผมนะ ค่า7ตาย4นะครับ ก็ถือว่า กลางๆฝีมือ โอเค ด่านนี้แหละเหมาะกับสไนที่สุดนะครับ จะเปลี่ยนหัว หน่อยนะครับ มันจะได้แม่นขึ้นนะครับ จะใส่หัวทางด้านของหัวนี้นะครับ อยู่ไหนเนี่ย นี่เลยนะครับ นักล่าคลาสสิกนะครับ จะเพิ่มความแม่นยำ 25% ขณะ ใช้เครื่องบอกตำแหน่งนะครับ โอ้แล้วเหลือกันแค่3คนเนี่ยนะ เจ้าบ้ากะละมังนะครับ กะละมังตั้งดีนะครับ เล่นมุกอะไรก็ไม่รู้ มาเลยนะครับ ไอ้นั่นโดนลุมนะครับ ไอ้นั่นโดนลุมแล้วนะครับ Fox 008 you can Fox จริงดิ ไม่น่าใช่มั้ง คนก็ชอบไปก๊อปชื่อเข้ามาเล่นๆนะครับ ไม่ใช่เล่นหรอก ก๊อปชื่อเข้ามาเละเทะนะครับ นะ มีไหนวะ นี่โดนให้ช็อตด้วยนะผมนะ นี่อยู่นี่อยู่นี่กำลังขึ้นมาใช่ไหม กำลังขึ้นมานะมันกำลังขึ้นมา มันจะไปแล้วไปแล้ว ชวบ ชวบผิวผิวผิว สายผิว สายผิวสายผิวตัวจริง อุ้ยเกือบ ยิงได้แล้วนะ เอามีฟ็อก008ยังจะมีฟ็อก009อยู่นะครับเมื่อกี้เห็นขึ้นชื่ออยู่ แหมมีทุกฟ็อกเลยนะ ขึ้นมาดิสองตัวนั้นนะขึ้นมาดิ เดี๋ยวมันจะทำอะไรกัน เอาแล้วมันอะไรเนี่ย เบื่อเครื่องบินนะครับนะน่าเบื่อมากมันจะขึ้นมะเขือพวงอะไรนะครับ เอาไปแดกเอาไปแดก เอาตายแล้วนะครับ <coughs> เสียงมันจะมาลอยผมนะมันจะลอยผมนะ เอา เดี๋ยวตั้งหลักก่อน โอ้ยโดนเลยนะครับ เกลียดปืนเนี่ยนะครับ โคตรเกลียดเลย เกลียดมากนะครับ เกลียดไปชีวิตจิตใจเลยเนี่ย มันยังไม่รู้ตัวนะครับมันยังไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ตัว <laughs> ยิงไม่โดนไอ้บ้าเอ้ย มันรู้แล้วมั้ง โอ้ยยิงโดนสนัดเลยนะครับ <laughs> ก็ไม่ยับเหงื่อแตกนะครับ เก่งแท้นอปืนเนี่ยเก่งแท้นอ ห่วย เปิดกระบาล เปิดกระบาลกับปืนขี้โกง โอ้ยมันยังค่าย มันวิ่งมาวิ่งมา ขึ้นมาดิขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นเปล่าขึ้นเปล่า ขึ้นมาโดนหลอยแน่นอนโดนสอยแน่นอนไม่ใช่โดนหลอย เดี๋ยว โอ้ยยิงไม่โดน เรียบร้อยนะครับผมนะ มาใครอยากจะโดนดีอีกมาขึ้นมาเลย ไอ้นั่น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 ใช่ไหม ขึ้นมาขึ้นมา จะยิงหัวระเบิดเอาไอ้นั่นเชื่อมต่อเอาเริ่มเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับ <laughs> มันใส่เล่นไม่เก่ง เจอพวกโหดกำจัดโอ้ยโดน damage เฉียวๆ damage ลดไปหนึ่งนะครับ เนี่ยไก่ก็ยิงโดนอาจจะไม่ตายนะครับอาจจะไม่ตายนะครับ มีโอกาส 50% ที่ผมจะตายเฮ้ย 80% นี่50% 50% นะครับแต่ 100% นี่ตายแน่นอนนัดเดียวนะครับ sniper ดักรอมัน อ้าวโดนแย่งฆ่าอีก ว้า อยู่ไหนอยู่ไหนออกมานี่เลยออกมานี่เลย เอ็งอยู่ไหน เอาโดนแย่งฆ่าอีกแล้ว ทำไมคนนี้มันยิงโดนที่หัวบ่อยจังเลยนะครับ เอ้ามันแย่งมันฆ่าอีกแล้วนะครับ มันจะหัวไปไหนเนี่ย เอ๊ะอะไรแบบ อะไรอ๋อ เหรียญนะครับ เป็นเหรียญก็คิดไปไกล จะโดนสไนเหรอ อ๋อเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนได้ เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเอ้ามันหลบทำหาเลยเหรอเป็นเพื่อนเหรอเป็นโอ้จะฆ่ามันซะหน่อยนะครับนะ ไอ้แม่งมีแม่งผิวหลบนะครับโอเคไม่เป็นไร ก็สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างคลิปต่อไปนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มันดูเงียบๆไปก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าอีเวนต์มันก็จะจบแล้วไงแล้วพวกส่วนมากก็เล่นอีเวนต์กันจบแล้วมันก็จะไม่มาเล่นกันใช่ไหม ก็พรุ่งนี้ย้ำอีกรอบนึงครับอย่าลืมไปติดตามดูผมไลฟ์สดกับน้อง โอ๊ตหรือมารุตเกมมิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Bring back the summer.